เชลซี ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศปลดเกรแฮม พอตเตอร์จากตำแหน่งผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการ หลังพาทีมทำผลงานย่ำแย่สำหรับกุนซือชาวอังกฤษย้ายจากไบรตันมาคุมทีมสิงโตน้ำเงินครามต่อจากโทมัสทูเคิลในเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา ด้วยสัญญาระยะเวลา 5 ปี แต่ตลอด 6 เดือนพอตเตอร์ทำผลงานได้ย่ำแย่ ซึ่งเกมล่าสุดเชลซีแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่า0-2 ทำให้ทีมดังแห่งกรุงลอนดอนร่วงไปรั้งอันดับที่ 11 มีเพียง 38 คะแนนจาก 28 นัดตามหลังทีมอันดับ 4 อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง 12 แต้ม ล่าสุดเชลซีแถลงปลดพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งกุนซือโดยระบุว่า เราขอประกาศว่าเกรแฮมพอตเตอร์ได้ยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการทีมแล้ว เราขอขอบคุณเกรแฮมอย่างจริงใจ เรามีความเคารพเขาเป็นอย่างสูงในฐานะกุนซือ และในฐานะบุคคลที่น่ายกย่อง เขามีความเป็นมืออาชีพมาก แล้วเราทุกคนต่างก็ผิดหวังกับผลลัพธ์นี้ ทั้งนี้เชลซีแต่งตั้งบรูโน่ซันเตอร์ผู้ช่วยกุนซือขึ้นมาคุมทีมชั่วคราว ซึ่งเกมต่อไปทัพสิงห์บลูจะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในคืนวันอังคารที่ 4 เมษายนนี้